สวัสดีครับ ก็อยู่ในรายการ MKT นะฮะ หรือ Marker TV นั่นเองนะฮะ ก็อยู่กับผมในเกมอะไรก็ไม่รู้ มีคนให้ผมลองเล่นดูก็เอามาเล่น ผมเล่นแล้วถึงสามด่านนะ ผมก็แอบเล่นๆไปมั่งแล้ว ผมก็อยากศึกษาไว้ก่อน โอเคนั้นผมเริ่มใหม่ดีกว่า ก็เล่นด่านเดิม หนึ่งถึงสาม อืม ไม่ต้องตกใจนะฮะว่ามาได้ไง คือไอ้สองตัวเนี้ยมาจากไข่ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าไข่นั้นคืออะไร แต่ตอนนี้เรามีหน้าที่เลี้ยงปลาทองนะฮะ ให้มันโต ซึ่งพอมันโตแล้วช่องที่ปิดๆอยู่เนี่ย มันก็จะปลดล็อกไปทีละช่องทีละช่องนะฮะ ไม่ต้องตกใจ ส่วนหอยทากเนี่ยมีหน้าที่เอ่อเก็บช่วยเก็บตังค์นะ คือผมไม่ค่อยให้มันทำอะไรฮะ กลัวพี่เขาเหนื่อยก็เลยให้ผมเก็บเองมากกว่า แต่ถ้าปลาเป็นสีเขียวเหมือนเมื่อตะกี้อะคือแบบอ๋อไข่มุก โอ้โห ไข่มุก ไข่มุก ก็คุณหอยก็โหหอยเลยเหรอ คุณหอยก็ผลิตหอยหอยมุกนะนะ มาเหมือนเป็นตังเหมือนกัน ก็ช่วยในการนี้ได้ ผมจะซื้อปลามาสักตัวสองตัว ให้อยู่เป็นครอบครัว ครอบครัว ครอบครัว ผมไม่อยากให้คุณหอยทากเหนื่อยไง ผมไม่ต้องเหนื่อยครับ คุณหอยทากครับ เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ให้กูเก็บเลยเฮ้ย โอ้โห มีการด่าด้วย โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะครับคุณหอยทาก ผมไม่ทำให้คุณเหนื่อยอยู่แล้ว ไอ้สัตว์กูหิว ไอ้เหี้ย โอ้โห เดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด ไอ้นี่ก็ให้กูเบ่งจัง โอ้โห เนี่ย เนี่ยคุณหอยทากบ่นเลยเห็นไหม กูต้องเบ่งเบ่ง มึงเบ่งขี้อะมาอีกแล้ว โอ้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 ไม่ต้องตกใจฮะ เมื่อกี้คืออะไรนะฮะ คือมันก็คือ เอ่อ คืออะไรวะ อ๋อ เอเลี่ยนนะฮะ ที่มันมาจากมิติไหนก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่ง โอ้โห กูได้เก็บแล้ว โอ้ ดีใจจุงเบย คุณหอยทาก
อื้อหือในที่สุดกูก็ได้เก็บ
โอ้โห คุณหอยทาก อยากเก็บอีกขนาดนั้นเหรอ เอาคุณเก็บไปเลย ถ้างั้นผมให้ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็คือการอัปเกรดนั่นเอง ไอ้ที่เป็นอย่างนี้คืออาหารนะฮะ อันนี้คือจำนวนในการให้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมซื้อใช่ไหม แล้วผมก็ให้ แต่วันนี้มันให้ได้เม็ดเดียว พอผมอัพแล้วก็สองเม็ด อย่างนี้ไง สองเม็ด อ๋อ ซึ่งการจะปลดล็อกช่องที่เหลือเนี่ย เราต้องซื้อตัวนี้มา เดี๋ยวผมค่อยซื้อ ผมจะรอพวกนี้ตัวหมด เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปกินตัวเล็กตัวนี้ไง ผมเลยไม่อยากซื้อ เดี๋ยวมันกินหมดบ่อ แต่มันต้องซื้ออะครับ ไม่ซื้อไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆอะซื้อหน่อย ไม่ตายหรอก เฮ้ย ให้กูเก็บมันก็ได้ อืม โอ้โห ทากอย่าบ่นสิเอ้ย บ่นจริงเลย วันนี้ก็ให้เบ่งจัง โอ้ย เบ่งอีกแล้ว อย่าอ๋อ นี่เห็นไหมเราก็จะปลดล็อกที่เหลือ อันนี้คือปืนนะฮะ อันนี้เป็นการอัพปืน อัพ power หรืออัพไปเรื่อยๆ ก็ยังไงก็ได้ ผมก็ให้มันปลากินนะกัน โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ดิชิต what the fuck โอ้ มันกินไปหมดบ่อเลย โอ้โห เวรกรรมจริงอะ ซึ่งถ้าซื้อครั้งนี้ก็อะไรกันเนี่ย ซื้อไข่สองพันเหรียญแพงว่ะ ไข่ข้างบ้านผมฟองห้าบาทเอง ทำไมในเกมตั้งห้าพัน สองพัน โอ้ แพงจริง คนละไข่แล้วฮะ อันนี้ไข่ในเกมนะฮะ ไม่ใช่ไข่ในชีวิตจริง ก็แต่ละด่านก็จะแพงขึ้น บางด่านเนี่ย เท่าที่ผมดูในคลิปมานะ บางด่านเนี่ย ไข่หมื่นห้าเลยนะฮะ ซึ่งปลานี่เต็มตู้แน่นอน ไม่ต้องกลัว ผมก็ลองเอามาเล่นดูเห็นเขาให้เล่น ผมก็ลองเล่นไปมั่งแล้ว ก็สนุกดีนะ ผมว่า เหมาะสมกับคนที่ไม่อยากเล่นอะไรที่มันยุ่งยาก สนุกสนานเฮฮา อืม แย่งกันทำไม เยอะแยะ เนี่ยปลาก็เริ่มโต ก็มันก็เริ่มนี่ละ เราก็ซื้อได้หนึ่งเลเวลแล้ว แต่ผมเท่าที่ผมสังเกตนะปลาพวกนี้มันจะไม่หลบกันเลย มันจะไม่ มันจะไม่หลบเออเอเลี่ยน ซึ่งเราต้องรีบปกป้องไว้ อย่าให้โดนกินหมด มาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ มาอีกแล้ว ไม่รู้มาทางไหน โอ้ย มาทางนั้นด้วย หมด หมดแน่ ปลา ปลา เนี่ย พอเอเลี่ยนมาเนี่ยหมด หมด หมดบ่อทุกทีเลย หมดบ่อทุกทีเลยอ่ะ โอ้โห แม่งเครียดจริง แล้วก็ต้องซื้อปลามาลงใหม่ ไม่รู้อะไร แต่ก็ไม่ต้องเครียดนะฮะ เกมนี้เกมสบายๆ เราไม่ต้องไปอารมณ์เสีย ให้พี่หอยท่าเก็บ ให้พี่หอยท่าเก็บ เอาเก็บดิ นี่ เก็บแล้ว กูเก็บมั่ง เฮ้ย ให้กูเก็บมั่งไม่ได้เหรอ หอยทากบ่นนี่ โอ้ บ่นทำไม เดี๋ยวทุบไม่ให้ข้าวกินซะเลยนี่ ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ทำไมผมไม่แคสเกม Heavy Weapon นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หาเกมอื่นแคสไปก่อน กำลังไอ้นู้นอยู่นะฮะ เอาเกมนี้มาแคสให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะ ตึ๊ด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 เพลงมันก็สบายหูดีนะ ไม่ต้องเครียดนะเล่นเกมแบบเนี้ย สนุกสนานเฮฮา นี่ปลาผมโตมาแล้ว มาอีกแล้วปลากูจะบดหม้อไหมเนี่ยอย่าบดอย่าหมดนะอย่าหมดบ่อนะ อย่าโอ้มาแล้วโอ้เยสเป็ด โอ้โหดูเหมือนปลาจะอยากกินอยากอยากโดนกินมากนะฮะเห็นเข้าไปอย่างนั้น โอ้โห เรียกได้ว่าแทบเกือบจะหมดบ่อ มันเก็บให้ได้สองพันนะฮะแล้วก็จะปลดล็อกไข่ ไข่ใบใหญ่ๆแช่นะฮะไข่นะไข่นะไข่จะย้ำอะไรนักหนาเนี่ยอู้ ผมว่าน่าจะไม่นานนะเก็บ สองพันเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะหนึ่งพันละ แป๊บเดียวอันเนี้ย พันห้าแล้วผมว่าอีกไม่นานนะฮะ ก็เป็นเกมสบายๆนะฮะก็ไปหามาเล่นกันได้ โอ้ตังไหนก็ได้นะฮะพิมพ์ชื่อเกม ลงไปได้เลย นะฮะ ก็จะได้พบกับพี่หอยฮะหอยพ่อเอาด่าผมอีก เดี๋ยวเหอะ มาดิมา โอ้โหพี่หอยท้าทายเกินไปแล้วพี่หอยพอเหอะนะก็เนี่ยพอเราซื้อครบมันก็ผ่านด่าน โอ้ได้พี่หมวกแหลมนะฮะอ่าก็ อันนี้ก็ขอจบคลิปนะฮะเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบกด subscribe นะฮะหรือ subscribe เอ่อถ้าอยากดูอีกก็กดติดตามเหมือนกันนั่นแหละโอ้อะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย